นิ่งไว้เราไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนโอเคบ่น้อง เมื่อคืนนี่กับแพ้พาเลท ในชีวิตจริง ในความฝันกูขอแก้มือละกันสวัสดีครับจานเอาดีนะครับจานนะสูขึ้นเนี่ยแฟนบอลกูอับอายเขาแค่มากอดนะกอดด้วยความโมโห มึงเฮ็ดกูคักแค่2 ดอกเลยนะเมื่อคืนนะเดี๋ยวเจอกันในเกมนี้เพื่อน พวกมึงจะพามอะไรวะฮะชีวิตจริงแพ้ในเกมก็ต้องแพ้อยู่ดีเดี๋ยวเจอกัน ยกขึ้นสูงก็นี่เนี่ยมันสัวตาข่อยโอ้ยมึงก็ลบที่ล่ะ เช่นเคยครับเจอพาเลทคือกันครับนี่คือทีมของโค้ชแตกแจกแต้มครับมาในแผน 4-1-2-1-2 คือเก่า มันเป็นความบังเอิญหรือหยังกับโบโลครับผมเมื่อคืนนี่ก็เจอพาเลทในช่องโค้ชแตกกับเจอพาเลทคือกันครับ มาแก้มือกันนะครับเนาะคริสตัลพาเลทมาในแผน 5-2-3 นะครับโอ้โหหลังแน่นๆครับผมนี่ประตูนี่เด็กเก่าแมนยูเฮานะครับแต่หลังนี่แน่นเอียดนะครับผม เบาเสือสานะครับเนาะนี่แหละคือโฉมหน้านักเตะของเพิ่นนะครับเนาะเอา ลุยกันเลยครับผมชีวิตจริงกูบ่สู้กูขอเอาในเกมก็ได้วะ มาเนี่ยในเกมหรือชีวิตจริงคือเก่าละสู้สมกูบ่ได้ดอกสู้หัน บ่ซื้อซะเดี๋ยวสิซ้ำให้เอ้ยเดี๋ยวเจอกัน สหายอย่าเฮ็ดอ้ายเสียหน้าเด้อน้องๆเด้อเมื่อคืนกูก็นอนบ่หลับรอบนึงแล้วเอาลุยเข้าไปครับโคตร เอาเฮ้ยพวกมึงได้เข้าบอลกูซัดแม่มันซื้อเนี่ยเข้าบ่ล่ะเป็นยังไงล่ะ <laughs> ทั้งภาคทั้งไอ นอนเศร้าแต่นอโคตร สะใจครับสมจริงเป๊ะๆครับนำก่อนละ 1-0 หวานจวยจวยครับผม ศูนย์ ขามึงเงากระดอกมึงยังโดดบ่ถึงอยู่เนาะลุงมาเฮ้ยพลาดยังไงวะสัตว์ก่อนเลยครับ <laughs> ว่าแล้วมันหุ่นหน่วยสมจริงเป๊ะเป๊ะครับผม
Old club, and that can bring with it a few complications.
เอาถนนโล่งไปสัตว์เล็กโอ้ยบ่ผ่านมือโอ้ยผ่านได้ยังไงวะจอขนาดนี้ กูมาเหลือใจแท้สูเสี่ยวจังใดอีกเนาะ
Danger averted.
ดีดให้ปูนซีเมนต์จอขนาดนี้กูก็สัตว์แม่งตีเสมอ 1-1 มาสะใจฟ้าบอลไม่ตั้งยายสะใจนะคุยใส่กูบ่ลูกทีมโคตรแท็กบ่คือลูกทีมอะมอลิมนะมึงเบิ่งสมกวย ฟูทีม
That could be some goal, that's for sure.
ตำแหน่งดีขนาดนี้มาสิเหลือ ตีเสมอโว้ย ยายกูแบทแมนเว้ยปูนซีเมนต์เว้ย
So underway. Williams.
เอาอีกแล้วหลุดยังซัดได้ใส่โอ้มันปัดมามันยังไงวะโอ้ยเด็กกูร้องสู้ก็อย่าปล่อยไหล
เฝ้าโยนนะครับผมจะเปิดเข้าไปให้มูมองไหม เสียดายเนี่ยเอาดันเข้าไปอย่าโยนอย่างมาใส่ผมนะครับเสียวหลัง
เอาผมหลุดเดียวขอซัดโอ้โห ปัดอีกแล้วมันก็เหนียวแท้
โอ้ช่วงนี้คือจอยากครับวะ
เอ้ยสูสิยิ่งเข่าไอ้แล้วก็บ่ยิ่งเนาะกูเที่ยวเตะมุมปั่นทางไปหน้าอยู่นี่ละ อย่าเกินเส้นนะน้องเด้อตามนี้เด้อไอ้วงไว้ให้แล้วครับโค้ชครับผมเดี๋ยวไอ้จัดอันพื้นที่ซุ้มกองกำแพงก่อนเอ้ยถอยนิดหน่อยนิดหน่อยนิดอีกนิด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 นึงโอ้ยจานครับเอาเถอะตามนั้นละน้องอย่าเลอะเส้นเด้อครับผมขออนุญาตย่องไปปั้นเข่าเสาแหลกแม่มันจะโอ้ยซ้ำตุ้ยเตียว
โอ้ยขอบคุณหลายๆเพื่อนที่ซ้ำให้
สะใจ
มากอดเนี่ยบูโน่เพื่อน
เขาจัดการเลยแล้วตัวยิ่งดีนะแต่ว่ายังบ่ดีบ่พอดีนะไม่กูยุหันจัดการให้เรียบร้อย
Well, here's the replay, and look how quickly he reacts. That's great awareness from him.
ลูกสมล้นแบบนี้ขยี้มันเข้าไป
ยาย เตโอเฮอร์นันเดสครับผม
เอาละผมอุตส่าห์หมุนกึ่งจึงกึ่งจึงก็มายิง
กับบ่ปล่อยผมดังแน่เนาะอ้ายเนาะ
จะมันมึงยิงบ่คมเนาะน้องเอ้ย ใส่โอกาสเปลืองมามันมาข้าหน่อยนี่ไหม กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับผม รอชมครึ่งหลังนะครับ ฝากผมไว้ในหัวจิตหัวใจเด็กแมนยูนะครับผม โคบาซี่นะครับเป็นเด็กปั้นจากบาร์เซโลนาครับย้ายมาอยู่แมนยูช่องโคแท็กครับผม <laughs> เฮ้ยบักซ่ามึงอยากซ่าสมเสือมึงบอกมึงเฮ็ดอันมาติเนตกูเจ็บมันบอกเมื่อคืนเนี่ยฮะมึงอยากเจอบ่
เกี่ยวกับผมเนี่ยแหละครับเราขัดขาเจ้าของเองครับ
ขยันขยันได้ขยันซ้อมไปเดี๋ยวโค้ชเห็นจะได้ส่งลงครึ่งหลังโอเคพี่อัน
Second half, hear more about it.
เอาอีกแล้วโอกาสมาอีกแล้วขอซัดนิ่งๆก็ปัดกูอีกแล้วเฮ้ยสู้เป็นกองหลังโคตรแม่แม่งเลยปล่อยมันยิงกูขับท้า กูหุนหวยแล้วมันเลยสิเข่าอีกดอก กูปัดจนแขนลอยหมดแล้ว
On to Fernandes.
ชิงจนกูรู้สิชิงจังไดไหลให้ปดโอ้โหปาดมันก็เหนียวนะวะ เบอร์8ออก18เข้าครับผม ไปตีรอลงไปจัดการในไอ้นะไป <laughs> ได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้ถอยลงมาเดี๋ยวผมขึ้นไปเองครับ <laughs> มาเดี๋ยวจัดให้โอกาสที่4หรือ5บ่สนแต่ผมขอยิงก่อน
โอ้ยบ่ปล่อยผมจังเถื่อปล่อยเข่าให้น้องจังลูกเนี่ยอ้ายขอร้องละ
11ออก10เข้าแล้วอีกหลายตัวนะฮะที่เปลี่ยน
ฟาวแลนออกมาเลยไอ้ผมมันเล่นน้ำแน่เอาไปเอ้ยเอลิกไปแล้วมึงถือถอดแล้ว
ไหลมาทำไมผมละมุดมาไหมขอยิงมุมแคบๆ
บ่เหลือ ได้ ดดยันลัก
Showed great awareness to play this through ball. And then the shot could not be hit any better. Struck
เอ็นลิกยิ่งบ่ได้ผมจัดให้ครับผม
ละมุดห้อยรุ่นครับ
กูว่าแล้ววนมาเข่าจนได้เฮ้ยบ่เบิงซอยกูนะเนาะซุ่มกองหลังนี่ก็ได้
Great stadium. I'm really looking forward
เอาแล้วมาขอยิงไหลไปอีกแล้วโอ้โหรอบนี้บ่ผ่านเฮ้ยเจ๊ดอย มันคือปัดได้ว่ารอบนี้แม่ เต็มคอขนาดนี้โอ้ยเจ๊ดอยครับ
ยิงแห้งๆก็นั่นแน่น้องมันบ่ผ่านมืออายเฮ้ยยิ้มแหง่ใส่ซื่อๆเนี่ย
ตัดออกไปทั้งข้างแล้วเอาจังไดผมไหลให้หมูยิงกันโอ้โห หวานๆครับผม
ผมมีซื้อว่าเบนจามินเชสโก้ครับผมมันเป็นไปได้ไปซื้อผมมา <laughs> มันอยู่นะโคแตกเพิ่นยังไปซื้อ <laughs> โอ้ซื้อสาครับผม
Is superb, while the movement in the box was equal to it. Such good timing. What a goal.
สัญชาตญาณศูนย์หน้าอย่างผมแค่บอลไหลมาก็พร้อมที่จะจบสกอร์ครับ <laughs> หวานจวยจวย ถ้าดีใจไอ้รู้นี่ <laughs> ผมก็เฮ็ดน้ำแน่
Right.
กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันแมนยูชนะคริสตัลพาเลซไป 4-1 แก้แค้นให้กับความจริงได้แล้วจากช่องโค้ชแต๊กแจกแต้มครับผม
ชนะเขาได้แต่ในเกมเนี่ยละเพี้ยนแม่นบ่ เฮ้ยหยอกหยอก
ลองซื้อผมมึงแม่มิลิเตาอ่ะจังไดก็ชนะนะนี่เห็นบ่โค้ชแต๊กเพิ่นยังซื้อผมมายางเข้มเป็นได้ ผมมิลิเตาครับหรือเอิ้นเตาก็ได้ครับผมง่ายๆ
โอ้ แต่กับมันเมื่อคืนเนียนแมนยูอันแพ้คริสตัลพาเลซ 2-0 มีความคิดเห็นจังไดเนี่ยกับรูปเกมของลูกทีมอาโมริมครับผมซอยตอบนะครับ
ความจริงนั้นมันโหดไล่เสมอครับถ้าว่ารู้สึกบ่ดีก็เข้ามาเบิ่งช่องผมก่อนครับผมเพราะว่ามื้อนี้เฮาชนะครับ
ครับผมยังไงก็คอยโค้ชแต๊กไปถึงแชมป์นะครับ
ต้องได้มาครับผมเพื่อ FC ครับ
โชคดีครับโค้ช
ครับผม